เอาละครับท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือฝูงซอมบี้นะครับทั้งหมดหนึ่งล้านตัวด้วยกันนะครับดูดิ โอ้มากมายมหาศาลนะครับและนี่คือเกม Ultimate Battle Simulator ภาคสองนะครับเกมนะครับเพิ่งจะวางจำหน่ายนะครับและนี่นะครับเกมนี้ภาคสองเนี่ยเขาคุยว่าสามารถวาง unit ได้หนึ่งล้านนะครับตอนนี้ผมมีฝูงซอมบี้อยู่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ตัวนะครับและฝ่ายที่มาป้องกันนะครับนั่นก็คือทหารนะครับห้ากองพันนะครับทหาร ห้าพัน นายนะครับเป็นทหารยุคสงครามโลกนะครับพร้อมกับรถถังเชอร์แมนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับมาดูกันว่าจะสามารถจัดการฝูงซอมบี้ เก้าแสน กว่าตัวได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กดเริ่มนะครับโดยการกดตัว เค ฝูงซอมบี้นะครับก็จะวิ่งนะครับกรูเข้าไป นะครับในช่องแคบที่มีทหารห้ากองพันพร้อมด้วยถังเชอร์แมน หนึ่งร้อยห้าสิบคันตรงนั้นนะครับกำลังรอฝูงซอมบี้เพื่อจะจำกัดไม่ให้มันเข้าสู่ ด้านหลังตรงนี้ได้นะครับด้านหลังนะครับมีมนุษย์นะครับที่ต้องเอาชีวิตรอดอีกมากมายถ้าเกิดห้ากองพันนี้ไม่สามารถป้องกัน ฝูงซอมบี้นับล้านตรงนี้ได้นะครับโลกจะถึงวันสิ้นสลายนะครับมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ฮะทหารทหาร ห้าพัน นายกับเชอร์แมนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนะครับจะจบก่อนหรือคอมผมจะระเบิดก่อนนะครับนี่ฮะนี่คือ ฝูงซอมบี้ที่กำลังวิ่งเข้ามากูเข้าไปครับตอนนี้นะครับมีการเริ่มยิงแล้วนะครับจากรถถังนะครับท่านผู้ชมโอ้ดูดิ เรามา slow ดูกันหน่อยฮะ นี่ฮะคือสภาพของซอมบี้ที่ถูกถล่มนะครับ โอ้ดูดิ โอ้ซอมบี้ตัวนี้กิ้งตัวนี้กิ้งตัวนี้กิ้งฮะเรามาดูพวกรถถังกันบ้างนะครับ โอ้ทหารนี้ยิงกันหน้าฮะยิงฝูงซอมบี้ที่กำลังกูเข้ามาโอ้เชอร์แมนก็ ยิงกระตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับเราลองมาสิงเชอร์แมนลำนี้ดู แล้วเราลองยิงดูบ้างฮะนี่ ยิง ยิง โอเค โอ้ดูเลือดกระจุยกระจายมีฝูงซอมบี้ทะลักลงมาในส่วนตรงนี้ฮะ ในส่วนตรงนี้เราไปดูมุมสูงกันบ้างว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับนี่คือฝูงซอมบี้โอ้โห ท่านผู้ชมมันเยอะมาก ดูมันเยอะมาก โอ้ กระสุนปืนนี่ยิงข้ามหัวมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทหารข้างล่างจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเริ่มประชิดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับเริ่มมีซอมบี้นะครับเริ่มหลุดมาแล้วบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้เลือดตัวนี้เลือดนะครับเต็มพื้นตรงนี้เลยนะครับ ซอมบี้นะครับก็เริ่ม เริ่มกูเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับถึงตรงนี้แล้วจะถึงตัวทหารแล้วฮะแต่ก็ยังไม่ถึงนะ อืม ดูข้างบนดูดิซอมบี้ปิวกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยฮะอุ้ยโอ้โหตรงนี้ใกล้ถึงยังอ๋อนึกว่าถึงแล้วนะมันคือรอยเลือด โอ้ ทหารห้ากองพันนะครับจะรอดจากฝูงซอมบี้หรือเปล่าโอ้ตอนนี้ซอมบี้เริ่มมาตายตรงตีนของทหารแล้วนะ โอ้ ยกระจุยกระจายฮะกระจุยกระจายบอกเลย อืม ดูมุมสูงกันดีกว่าฮะดูมุมสูงดีกว่าเราจะเห็นภาพรวมนะครับโอ้ฝูงซอมบี้เรียกได้ว่า อืม ยังเหลือเก้าแสนกว่าตัวท่านผู้ชม ก็ห้ากองพันนี่จะสามารถหยุดยั้งฝูงซอมบี้พวกนี้ได้หรือเปล่า โอ้ เยอะจัดจัด โอ้ my god อะไรครับเนี่ยโอ้ย โอ้ดูเลือดดิ ดูเลือด เรียกเร็วโอ้โหมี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 ตีตีขนาบข้างฮะ มีตีขนาบข้างฮะทหารฝั่งนี้ต้อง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 ยิงฝั่งนี้นะฮะ มีตีขนาบข้างลงมาลงมาตรงตรงแถบนี้ โอ้โหเราวิ่งหน้าตั้งเข้ามาเลยฮะ โอ้โหตอนนี้ห้ากองพันยังสามารถป้องกันได้อยู่นะครับยิงกัน กระสุนหมดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ฮะ โอ้ย โอ้โหตอนนี้นะครับห้ากองพันนะครับเพิ่งจะจัดการฝูงซอมบี้ไปได้แค่เก้าหมื่นกว่าตัวนะครับแต่นี้ความเสียหายด้านฝั่งของ ผู้รอดชีวิตเนี่ยหรือว่าพวกทหารเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับซอมบี้ยังเข้าไม่ถึงตัวเลยสักคนหนึ่งนะครับ โอ้ดูดิ ดูดูฉากตรงนี้โคตรโคตรแอคชั่นฮะ ดูดิ ฝูงซอมบี้นะครับวิ่งเข้าหาหากระสุนอย่างไม่เกรงกลัว ไม่เกรงกลัวสิ่งใดโอ้ เราลองไปสิง อ่าซอมบี้แถวๆนี้สักตัวดีกว่าครับอยากรู้ว่าในฝูงมันเป็นยังไง อ๋อในฝูงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในฝูงมันเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ โอ้เราต้องวิ่งหลบกระสุนฮะให้ได้ โอเค อ๋อ อ๋ออย่ายิงโดนผมนะผมกำลังไป โอ้ โอเค โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ใกล้ใกล้จะถึงแล้วนะใกล้จะถึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่ถึงอีกนิดเดียวอะ อีกนิดเดียวตอนนี้เหมือนแบบ ฝั่งซอมบี้เนี่ยคืบคลานถึงตรงนี้แล้วนะครับคืบคลานเข้ามาใกล้แล้วนะครับ โอ้คืบคลานเข้ามาใกล้เต็มที่แล้วนะครับแต่โอ้โหดูเลือดเยอะมาก กระทรงกระสุนนะครับก็เต็มไปหมดเลยนะครับตัวนี้ฆ่าไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัวนะครับ ทหารพวกนี้นะครับสังหารซอมบี้ไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัวนะครับแล้วดูถ้าเกิดเราอยู่ในด้านทหารสิ่งที่เราเห็น โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าอะไรครับเนี่ยโอ้ มากมายฮะ มากมายมากมายตรงนี้ก็ยังกูลงเข้ามาฮะ โอ้ ตัวนี้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นตัวแล้วนะครับยังเหลืออีกแปดแสนตัวมันเหลือเยอะขนาดนั้นเลยวะ ผมขอดูก่อน เยอะจริง เยอะจริงครับท่านผู้ชม มีทางนี้ด้วยมันลงไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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  มีตรงนี้ฮะที่ลงมา ผมว่านะมวลมนุษย์ไม่รอดแล้วแหละเนื่องจากซอมบี้มันมันมาทางนี้อ๋อ มันวิ่งอ้อมฮะเข้าหลังเชอร์แมนโอ้โห เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมาก ตัวนี้ครับเชอร์แมนน่าจะโดนตุ๋ยฮะจากซอมบี้ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ เอาละฮะตอนนี้นะครับเหมือนข้างหลังจะแตกแล้วนะครับ จาก การโจมตีนะครับเชอร์แมนต้องหันหลังมายิงฮะโอ้ตีรถถังแล้วท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะตีรถถังเข้าหรือเปล่าฮะมาดูกันว่ามันจะตีรถถังเข้าไหม โอ้ท่านผู้ชมฮะด้านหน้าก็ยังกระจุกกระจายอยู่เรามาดูโฟกัสด้านนี้ฮะซอมบี้จะเริ่มกูเข้ามาเยอะเรื่อยๆนะครับ โอ้ตีรถถังต้องเริ่มหันมายิงฮะ ถ้าไม่ยิงนะครับตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดบกพร่องแน่นอน โคตรมันฮะ โคตรมันฮะโอ้โหรถถังยิงกระจายเลยฮะตรงนี้ถ้าเกิดรถถังหันมายิงตรงนี้มากๆนะครับด้านหน้าการโจมตีด้านหน้าจะน้อยลงนะครับคิดว่าด้านหน้าจะได้บุกง่ายขึ้นนะครับจากฝูงซอมบี้ที่ทะลวงหลังตรงนี้ เริ่มเข้าตีรถถังบ้างแล้วฮะแต่เหมือนมันจะตีรถถังไม่เข้าหรือเปล่าฮะ ไม่เข้านะครับแต่ตรงนี้เริ่มหลุดมาข้างหน้าถ้าเกิดมันเข้าถึงตัวทหารได้เนี่ยมีโอกาสที่อ่ามันจะทะลวงด้านหลังได้ตรงนี้นะครับโอ้ตรงนี้เลือดไหลนองมาด้านหลังรถถังตรงนี้แล้วนะครับ โอ้ยตอนนี้พลทหารยังไม่เสียเลยนะครับสักคนหนึ่งก็ยังฮะแต่ฝูงซอมบี้เริ่มทะลวงเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยอะ โอ้ข้างหลังตรงนี้นะครับเริ่มเริ่มตัวถังเริ่มโดนตีหนัก รถถังเริ่มหนักฮะ เอารถถังแตกไปแล้วหนึ่งฮะโอ้โหวิ่งทะลวงเข้ามานะครับรถถังแตกไปหนึ่งคันนะฮะโอ้โห รถถังเลยครับตอนโดนซอมบี้ทุบพังเลยฮะเนื่องจากฝูงซอมบี้อันมหาศาลที่เออวิ่งเข้ามาโอ้โหเยอะจัด ว้าว เยอะมาก เยอะสุดๆโอ้ตัวนี้นะครับเราดูฝั่งนี้บ้างว่ามีหลุดลอดลงไปตรงไหนได้อีกเปล่าที่มันจะทะลวงหลังได้ไหมตัวนี้ซอมบี้ตรงนี้มันมามากระจุกกันตรงนี้ฮะลงยากนิดนึง นะครับมันกระจุกตรงนี้ตรงนี้ไม่มีลงใช่ไหมไม่มีช่องลงโอเค ตอนนี้นะครับอ่าฝั่งซอมบี้นะครับจัดการรถถังไปแล้วนะครับทั้งหมดสองลำด้วยกันนะฮะ โอ้แต่ตอนนี้นะครับยังเหลือซอมบี้อยู่เจ็ดแสน เจ็ดแสนฮะท่านผู้ชม ซอมบี้เจ็ดแสนนะครับ ตอนนี้ทหาร เอ่อฆ่าซอมบี้ไปแล้วสองแสนแปดหมื่นโอ้โห ตอนนี้นะครับตรงนี้ก็น่าดูฮะตรงข้างหน้าก็น่าดูโอ้โห รถถังเรียกได้ว่าเป็นตัวแทงให้กับทีมได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีรถถังตรงนี้นะผมคิดว่าน่าจะแตกไปแล้วนะครับสำหรับทหารตรงนั้น ดูดิตรงนี้โอ้โหดูทุบรถถังกันรถถังกระดกเลยอะ รถถังกระดกเลยฮะ รถถังกระดกท่านผู้ชมผมลองสิงรถถังคันนี้ไหม ลองลองลองวิ่งดูฮะมันเหยียบได้ไหม มันเหยียบได้ปะ เหยียบได้ปะ เหยียบได้ไหม ผมพยายามเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไม่ได้แล้วฮะ เคลื่อนที่ไม่ได้ โอเค โอ้ ยิงกันกระจายเลยฮะ โอ้ตอนนี้รถถังพังไปสี่แล้วนะครับแต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับตอนนี้ทหารฆ่าไปแล้วสามแสนนะครับตอนนี้เหมือนจะวิ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มเริ่มใกล้ถึงตัวแล้วอะอีกนิดเดียวเองอะ นี่ อีกนิดเดียวจะถึงตัวแล้วอะมาตายก่อนตรงกองตรงนี้นะครับ ถึงยอด ด้านหลังตรงนี้นะครับวู เขาถังโดนตุยรถถังโดนตุย รถถังลำนี้โดนตุย โดนตุยจากฝูงซอมบี้อืมซอมบี้ก็ยังโดนโดนรถถังอื่นยิงฮะอือหือ โอ้โห เยอะมากนะครับ เยอะสุดๆเลยครับผม โอ้ตอนนี้นะครับยังเหลือ ส่งฝูงซอมบี้อีกหกแสนโคตรเยอะ ดูดิเลยหกแสนอะอย่างเยอะเลย โอ้นี่คือมหาสงครามซอมบี้ล้างโลกที่แท้จริงเลยนะครับ ทหารห้ากองพันนะครับยังพยายามสู้กับฝูงซอมบี้ดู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 กองฝูงซอมบี้ที่กองทับถมกัน แม่เจ้า สุดยอด ดูการเล่นหนึ่งล้านยูนิคนี่มันโคตรมันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถถังพังไปหกลำแล้วนะครับกับฝูงซอมบี้ที่กูเข้ามาด้านหลังตรงนี้ รู้สึกว่าเริ่มจางลงแล้วนะไม่ได้หนาแน่นเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงวิ่งสมทบกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดฝูงตรงนี้นะครับ พังไปเนี่ยนะครับอาจจะมีการ ทะลุเข้ามาหาทหารในส่วนตรงนี้ได้นะครับที่ถือทอมสันอยู่เนี่ย แต่ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะรอดจาก วิกฤตได้ตอนนี้เกือบครึ่งแล้วฮะตอนนี้ยิงไปแล้วสี่แสนครับเหลืออีกห้าแสนเจ็ด โคตรเยอะเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้เรามาดูสิงซอมบี้สักตัวหนึ่งตรงนี้ฮะมาดูกันว่ามันยากขนาดไหนในการที่จะวิ่งไปตรงนี้ หลบกระสุน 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 หลบกระสุนหลบกระสุน ผมต้องหลบกระสุนให้ได้ หลบกระสุนเออโอ้โหไม่รอดฮะ โอ้ ซอมบี้กระจุยกระจายนะครับตอนนี้รถถังพังไปหกลำนะครับยังคงโอ้โหด้านหลังตรงนี้เหมือนจะสู้ได้เหมือนกันวะเหมือนรถถังจะจะจะสู้ได้นะครับ จะจะป้องกันไม่ให้เข้าถึงคนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ทหารด้านหลังก็หันมายิงบ้างแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับสี่แสน โอ้ยดูซอมบี้กระเด็นกระเด็นดิดูซอมบี้กระเด็น ซอมบี้กระเด็นกระดอน ซอมบี้กระเด็นกระดอน โอ้ทหารห้ากองพันนี้มันดุจริงๆฮะ อืม โอ้ ตรงนี้น่ากลัวมากอ่ะดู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 กองซอมบี้ที่ทับถมขนาดนี้ โอ้ my god ใกล้จะถึงตัวแล้วนะครับอีกนิดเดียวถึงแล้วเนี่ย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 มาตายอยู่ตรงเนี้ย อีกนิดเดียวเท่านั้นอ่ะ อีกนิดนึงจะถึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โอ้ยกระเด็นกระดอนกระจุยกระจาย โอ้มา ไม่กลัวฮะฝั่งนี้ก็ยังทุบทำละโอ้โหรถถังพังไปเก้าลำแล้วเหรอไวมากเลยนะครับสำหรับฝั่งนี้ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าในส่วนของครึ่งหนึ่งนะครับห้าแสนนะครับ ซอมบี้นะครับจะตายไปประมาณสี่แสนแปดแล้วนะครับอีกสองหมื่นก็จะห้าแสนจะครึ่งหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ทหารนะครับ เริ่ม มีหวังขึ้นมาแล้วนะครับที่จะจะกัดจัดการซอมบี้นับล้านได้นะครับ โอ้ เอามัน สู้มัน โอ้ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูฝูงซอมบี้ที่กำลังลงมาดีกว่าว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับเพียงพอที่จะเจาะทะลุด้านหลังตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังคงวิ่งกันหนาแน่นนะครับโอ้โหมันมันกระจุกก็อยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันจะหมดแล้วนี่ว่า เนี่ย ก๊อกตรงนี้หมดแล้วนะครับมีสุดสิ้นสุดแค่แถวตรงนี้ ที่เหลือไม่มีแล้วนะครับด้านบนตรงนี้โล่งหมดแล้ว นะครับห้าแสนสองแล้วนะครับ แล้วก็ฝูงซอมบี้ที่ออกอยู่ตรงนี้นะครับกำลังมุ่งลงไปเนี่ยโอ้โหมันจุกกระจุกตรงนี้มันคอขวดนี้นี่เองฮะมันต้องทยอยกันลงมา โอ้เพิ่งเพิ่งมาเติมตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่ฮะมันมาคอขวดอยู่ตรงนี้ฮะที่เอ่อติดไม่สามารถลงไปได้ฮะ โอ้นี่ทหารห้ากองพันเลือกจุดยุทธศาสตร์ได้ดีนะครับที่อ่าไม่ได้ไปตั้งอยู่ที่กว้างขวางไม่งั้นฮะเขาจะสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับแต่อย่างนี้เขามีหวังที่จะชนะได้นะครับเนื่องจากฝูงซอมบี้ที่อ่าต้องกระจุกออลงมาที่เดียวนะครับทำให้เขายิงได้รอบทิศทางนะครับตรงนี้ใกล้จะถึงตัวเต็มที่แล้วดูดิ ตายอยู่ข้างหน้าทหารเนี่ย เออตีได้ทีนึงเออจะหวดแล้วจะหวดแล้วเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้จะหวดแล้วท่านผู้ชม ใกล้แล้ว ดูดิดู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 ขาทหารเหยียบอยู่บนกองซากศพซอมบี้ โอ้โห ตอนนี้รถถังพังไปสิบลำแล้วนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเจาะทะลวงทันหรือเปล่านะครับ โอ้โหดูดิ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตรงนี้นะครับยังยิงกระจุยกระจายตัวนี้ เหลือนะครับซอมบี้อยู่จำนวนสี่แสนตัวนะครับมหาสงครามครั้งนี้ จะจบยังไงนะครับเราอย่าลืมติดตามกันนะฮะท่านผู้ชม ติดตามกันให้จบคลิปนี้นะครับเป็นอะไรที่เออมันมากเลยครับโหเลือดนี้แบบไหลแบบ นองนองไปนู่นนะครับโอ้โหดูดิ แบบขาบนขาทหารเนี่ยนะครับมีแต่ซากศพซอมบี้นะครับแล้วก็รอยเลือดนะครับ พร้อมกับซอมบี้ที่วิ่งกูเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับตอนนี้ซอมบี้เหลือจำนวน สามแสนแปดหมื่น แล้วนะครับใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายทหารเนี่ยนะครับเสียรถถังไปสิบลำนะครับพลทหารเนี่ยยังไม่ตายเลยนะครับ ดูดิมันใกล้มากๆเลยนะครับที่ที่ซอมบี้จะจะกัดได้อะแต่มันล้มอยู่ข้างหน้าทหารตรงนี้แค่นั้นเองฮะ แล้วดูดิฮะซอมบี้ต้องวิ่งนะครับทับถมซากศพของเอ่อพวกเดียวกันเองฮะเพื่อที่จะวิ่งเข้ามา ใกล้ถึงแล้วนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่ตายก่อนอีกนิดนึงแต่ตายก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหไม่ถึงอีกนิดนึงลุ้นมากเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ไม่ถึงว่ะมันใกล้จะถึงเต็มที่แล้วนะครับแต่มันมันมันหวดไม่ถึงฮะ ฝูงตรงนี้เป็นยังไงด้านหน้า ตรงนี้ก็มาล้มด้านหน้ากันนะครับโอ้โหฝูงโอ้โหกองซากศพซอมบี้ตรงนี้สูงเป็นพเนินเทินเทิกเลยนะครับ ว้าว โอ้โห ด้านหลังตรงนี้นะครับรถถังพังไปสิบสองลำแล้วนะครับดูดูกอง กองซอมบี้ที่มหาศาลขนาดนี้ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะแตกไหม ที่เกิดรถถังสองลำนี้แตกนะครับมีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวทหารด้านข้างตรงนี้มากๆเลยนะครับ แต่ดูเหมือนจะหนังเหนียวมากๆนะครับสำหรับ ทหารตรงนี้เอ้ยหมด ซอมบี้ตรงนี้หมด เอาแล้วทหารมีโอกาสชนะสูงมากนะครับเนื่องจากซอมบี้ด้านหลังหมดแล้วฮะ สามารถจัดการรอยรั่วตรงนี้ได้แล้วนะครับทำให้เชอร์แมนเนี่ยสามารถหันไปยิงด้านหน้าได้แล้วนะครับโอกาสชนะของซอมบี้มีน้อยมากๆนะครับคิดว่ามวลมนุษยชาติเนี่ยน่าจะชนะในมหาสงครามซอมบี้ล้านตัวตรงนี้ได้นะครับซึ่งซอมบี้ตรงนี้กำลังวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีซอมบี้ตายอยู่ในส่วนตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โดนกระสุนที่ลอยมาเนี่ยยิงมั่วๆลงมาตรงโดนนะครับยังโดนนะคิดดูดิ เพราะมันเยอะจัดนะมีซากศพซอมบี้ตายอยู่ตรงนี้มหาศาลเลยนะครับแต่ซอมบี้มากมายเนี่ยก็ยังคงวิ่งกูโดยที่ไม่กลัวความตายลงไปพบกับห่ากระสุนด้านล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ ซอมบี้นะครับเหลือ สองแสนแปดหมื่น ตัวนะครับทหารฆ่าไปแล้ว หกหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ใช่ หกหมื่น อีก หกแสนเก้าหมื่น ตัวนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับรู้สึกว่าซอมบี้เริ่มแผ่วแล้วนะเริ่มเริ่มวิ่งไม่ค่อยถึงตัวเท่าไหร่แล้วเพราะว่าดูกองมันเทินเทินทึกตรงนี้ดิ สูงมากๆแต่ยังเข้าไม่ค่อยค่อยไม่ไม่เข้าไม่ถึงแบบตัวทหารเลยนะครับทหารคนนี้นะครับยังคงใช้ช็อตกันในการยิง นี่เดี๋ยวผมแบบลุยลุยกองให้ดู นี่ฮะลุยมันฝอฝูงซอมบี้ฮะ มามา ผมคือทหาร ย่อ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 ยิง โอ้ซอมบี้อย่างนั้นเหรอฉันไม่กลัวหรอกเออโอ้ยมันตบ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 ตบมันตบยิงมัน ลูกซองฮะโอ้โห ลูกซองยิงโคตรไกล โอเค โอเคนายเข้าเข้าเข้ากองไป โอเค เอารถถังมาลำดิ นี่ฮะท่านผู้ชมผมเอารถถังนะครับ พุ่งไปด้านหน้าฮะ ยิง ยิง โอเค go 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 ยิง โอ้ นี่ฮะเอารถถังเข้ามาในช่องนี้ยิง พลทหารบรรจุกระสุน ยิง เออ โอเค ผมจะเอารถถังนะครับเข้ามาตรงซอกนี้ มันหันผิดฝั่งเหรอวะรถถังพวกนี้ ยิง โอเค ยิงมันเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอ่อซอมบี้นะครับเหลือ สองแสน ตัวเท่านั้นใกล้จะถึงความจริงเต็มที่แล้วนะครับ โอเค ว้าวโคตรเยอะ โอ้โหตอนแรกที่มีซอมบี้ทะลุมาด้านหลังเนี่ยคิดว่า จะซวยแล้วนะครับแต่ก็ยังเอาชีวิตรอดมาได้นะครับตรงนี้เรียกได้ว่า ใกล้มากๆเลยนะครับที่มันจะวิ่งมาถึงดูดิเนื่องจากตรงนี้มันมีเนินอยู่มันคือเนินเนินฝูงซอมบี้นะ มันคือเนินฝูงซอมบี้ที่ทหารต้องยิงจากทะลุเนินเท่านั้นอ่ะเพราะยิงทะลุไปไม่ได้ฮะเพราะเพราะว่าซอมบี้มันกองกันเป็นภูเขาเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดมาก ตัวนี้ฮะเหลือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตัว กับฝูงซอมบี้นะครับอืม ผมคิดว่าดูดูแล้วเนี่ยนะครับทหารน่าจะชนะแล้วนะฮะท่านผู้ชมน่าจะชนะแบบใสๆแล้วนะครับเพราะว่าเหลือแค่หนึ่งแสนหกหมื่นตัวเท่านั้นนะครับตอนนี้มีเพียงรถถังสิบสองคันเท่านั้นนะครับที่พังไปนะครับ โอ้ต้องนับถือห้ากองพันตรงนี้มากๆเลยนะครับ โคตรเจ๋งนะครับสามารถจัดการฝูงซอมบี้มหาศาลขนาดนี้ได้ โอ้นะครับผมว่ามหาพลังอำนาจหลักๆเลยนะครับน่าจะอยู่ที่อ่าพวกเชอร์แมนด้านหลังนี่แหละท่านผู้ชม พวกรถถังนี่แหละนะครับที่คอยยิงนะครับ ยิงคุ้มกันนะครับ คอยสนับสนุนทหารที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ฮะ โอ้ตัวนี้มันใกล้มากๆเลยเนี่ย ใกล้มากๆเลยนะครับนี่นะครับนี่คือทหารนาซีนะครับนี่คือทหารอเมริกานะครับต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้กับฝูงซอมบี้นะครับไม่ว่าทหารชาติไหนก็ต้องร่วมมือกันแล้วฮะตอนนี้ทหารโอ้โหซอมบี้เหลือหนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นนะครับดูด้านบนกันนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่กระจุกตรงนี้ที่กำลังลงมา กำลังลงมาโอ้ท่านผู้ชมซอมบี้มันติดอยู่ตรงนี้ฮะ มันติดตรงนี้มันต้องแค่มันต้องค่อยๆลงอ่ะ มันติดภูมิประเทศฮะลงไม่ได้แล้วก็ฝูงซอมบี้ตรงนี้ที่กระจุกกันอยู่ตรงนี้ จุกตรงนี้ต้องค่อยๆต่อแถวกันลงไป ต่อแถวกันลงตัวเดียวนะครับโอ้โห ทำให้มันคอขวดฮะทำให้ทหารนะครับสามารถ สู้ได้นะครับสู้ได้ทางภูมิศาสตร์เลยอ่ะโอ้โหสู้ได้ทางภูมิศาสตร์ล้วนๆนะครับ กำลังจะเข้าสู่หนึ่งแสนตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ฝูงซอมบี้นะครับผมจะเอา รถถังเชอร์แมนลำนี้นะครับไป ไปวิ่งบดไปวิ่งบด วิ่งวิ่งวิ่งเหยียบ เออ ไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยวฮะพอเริ่มได้ใจนะครับรู้ว่าจะชนะแล้วต้องวิ่งมายิงฮะ วิ่งมายิงวิ่งมายิง บดบดบด เออ บดบด บด เออ บดบดบด โคตรใจกล้านะครับเชอร์แมนลำนี้นะครับเออ โอ้ย โหมองไปทางไหนก็มีแต่ซากศพซอมบี้ฮะตอนนี้นะครับ แปดหมื่น ตัวสุดท้ายแล้ว โอเค เราดูได้ด้วยนะครับว่าทหารคนไหนฆ่าไปเท่าไหร่นะครับคนนี้ฆ่าไปยี่สิบเอ็ดหรอ ใช่ไหมมันนับมันมันดูได้ป่ะยี่สิบเอ็ดข้างบนอ่ะ ไม่ใช่เนี่ยมันยี่สิบเอ็ดเท่ากันเลยเนี่ยแต่ว่าเราเป็นคนฆ่าไปได้ยี่สิบเอ็ดมันนับที่เราใช่ไหม โอเคเจ็ดหมื่นตัวสุดท้ายฮะ มองด้านบนนะที่เห็นพักรวมมากที่สุด โอ้โหหายไปเยอะนะครับจากดำๆด้านหลังตอนนี้ เหลือแค่กระจุกด้านซ้ายและขวาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวแค่กระจุกด้านบนตรงเนี้ยที่ยังคงเหลือเยอะอยู่เพราะว่ามันคอขวดฮะ มันติดคอขวดอยู่ตรงนี้มันต้องรอลงในช่วงตรงเนี้ย รอลงตรงนี้ไปด้านล่างครับแล้วโดนรถถังยิงกระจายอยู่ ยิงกระจายยิงกระจายอยู่เรื่อยๆฮะ โอ้ลงยากมากดูหน้าดิ ดูหน้าซอมบี้ที่รอลง ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ถ้าเป็นซอมบี้จริงๆนี่ถลายลงไปแล้วนะครับ นี่เหมือนซอมบี้กลัวความสูงฮะเกมนี้เป็นซอมบี้กลัวความสูงนะครับ ห้าหมื่นตัวสุดท้าย ห้าหมื่นตัวสุดท้ายแล้ว เอามัน ห้าหมื่นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชม ผมลองเป็นฝูงซอมบี้ดีกว่าวิ่งหลบกระสุนเล่น เป็นใครได้บ้าง โอเค อะไรเนี่ยเพิ่งมา โอเคฝูงซอมบี้ผู้หญิง วิ่งหลบกระสุน อย่าวิ่งหลบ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  โอ้โหกระสุนเยอะมากเลยหลบหลบได้นี่คือเก่ง หลบได้นี่คือเก่ง หลบได้นี่คือเก่ง ผมมีเลือดสองร้อยฮะยี่สิบแอะ ตอนนี้นะครับซอมบี้กิ้งลงมาที่กิ้งลงมานี่คือตายเลยครับเนี่ย สามหมื่นแล้วอะซอมบี้เหลือสามหมื่นแล้ว ซอมบี้เหลือสามหมื่นแล้วซึ่งกระจุกตรงนี้นะครับเหลือแค่นี้แล้วแล้วโดนรถถังยิงยังหนักหน่วง กระจุยกระจายเลยรถถังยิงกระตูมตามตูมตามเลยอะ โอ้ ตรงนี้นะครับก็เอ้ยมันวิ่งขึ้นไปไหนเนี่ย เอ้ย วิ่งขึ้นไปไหน แปลกจังซอมบี้ตรงนี้วิ่งขึ้นไปไหน มันวิ่งลงหรือวิ่งขึ้นเอาวิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงแล้วเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นฮะ วิ่งขึ้นทำไม น่าจะวิ่งขึ้นไปเรียบเรียงทับนะครับ มีกระจุกด้านบนตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้เหลือ สองหมื่นสี่พัน ตัวเท่านั้นแต่ว่าดูห่างๆไปแล้วฮะไม่สามารถเข้าประชิดใกล้กับทหารได้แล้วนะครับ น่าจะชนะใส่ๆแล้วนะครับกับ สองหมื่น ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ตอนนี้อยู่ด้านบนนี้ตาลายมากไม่รู้ว่า อันไหนคือซอมบี้อันไหนคือซากศพตรงนี้คือซากศพทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนนั่นคือซอมบี้ที่กำลังวิ่งลงมาแล้วโดนรถถังยิงกระจุยกระจายอยู่ ตูมตามตูมตาม หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวฮะตอนนี้ทหารฆ่าไปได้แล้ว เก้าแสนหกหมื่นสามพัน กว่าตัวฮะ อืม อืมกระจุยกระจายมาก ว้าว สุดยอดไปเลยฮะ ดูดิ อ่าตรงนี้ ยิงขึ้นไปตรงเนินตรงนั้นฮะ ดูซอมบี้แบบ กระเด็นหนักมาก กระเด็นแบบกระเด็นแบบดูดิ โอ้โห พอพอแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มน้อยเนี่ยกระสุนมันมันกองอยู่ที่เดียวนะครับทำให้ซอมบี้นะครับกระกระจายไปโกโก้คันแบบนี้เลย ตุ้ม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 ตีลังกาลอยตีลังกาลอยหนึ่งหมื่นตัวสุดท้ายฮะ หนึ่งหมื่นตัวสุดท้ายนะครับส่วนมากจะอยู่ด้านขวานะครับและ กองทัพนะครับก็ยิงแหวกนะครับไปทางซ้ายและขวานะครับ ยิงยิงแหวกขึ้นไปนะครับ ส่วนมากจะกองอยู่ด้านซ้ายและขวานะครับ เจ็ดพัน ตัวสุดท้าย ฝูงซอมบี้นะครับใกล้จะอวสานแล้วนะครับ เรียกได้ว่าซอมบี้ไม่มีทางชนะได้แล้วนะครับ เหลือแค่ ซอมบี้จะหมดไปตอนไหนแค่นั้นเลยนะครับ ห้าพัน ตัวสุดท้ายฮะ จาก เก้าแสน กว่าตัวฮะ มาถึงจุดจบ ห้าพัน ตัว มีภาพมากมายนะครับที่เราเห็นแล้วเราทึ่งกับเกมนี้นะครับ โอ้ unique ใน map หนึ่งล้านนะครับ โอ้โห โอ้ตรงนี้นะครับยังคงโดนยิงกันอย่างหนักหน่วง เอ่อผมยังแปลกใจอยู่นะครับว่าคอมผมไม่ระเบิดได้ไงนะครับท่านผู้ชมดู ซากศพตรงนี้ มหาศาล อู้ สองพัน ตัวสุดท้ายนะครับ สองพันเก้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันหกร้อย แล้วนะครับกำลังตายกันหลักร้อยเลยนะครับ น่าจะตายกันส่วนตรงนี้เยอะๆนะครับ โอ้หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะจบที่เก้าร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อยแล้ว ใกล้แล้วฮะ เอาตรงนี้หยุดยิงแล้วหรือฝั่งนู้นดิ ตรงนี้หยุดยิงแล้ววะหมดแล้ววะ หกร้อยตัวอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เพราะฝั่งนู้นหยุดยิงแล้วนะครับ หกร้อยตัวสุดท้ายอยู่ไหน หกร้อยตัว หกร้อยตัวสุดท้าย หาก่อนนะครับ เฮ้ยผมหาไม่เจอวะท่านผู้ชมว่าซอมบี้อีกหกร้อยห้าสิบตัวไปอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ตอนตอนนี้ทหารเริ่มคุยกันแล้วนะครับว่าเราชนะหรือยัง กับกอง ซอมบี้มหาศาลขนาดนั้นนะครับ กำลังคุยกันอยู่นะครับว่าจะเอายังไงต่อดีดูเริ่มคุยกันแล้วฮะ ตอนนี้นะครับยังมียอดคงเหลืออยู่ที่หกร้อยกว่าตัวนะครับผมคิดว่าผมน่าจะหาไม่เจอแหละน่าจะไปคาอยู่ที่ไหนนะครับและนี่นะครับก็คือสงครามมหาสงครามซอมบี้หลังโลกหนึ่งล้านตัว วี เอส ทหารห้ากองพันนะครับชัยชนะเป็นของทหารห้ากองพันนะครับโอ้สุดยอดฮะวันนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเกมนี้นะครับยังมีอีกหลายอย่างนะนอกจากซอมบี้แล้วนะครับก็ยังมีไก่มีอะไรแบบนี้ทหารยุคนั้นทหารยุคนี้แล้วมีอะไรให้เราเล่นอีกมากมายนะครับใครอยากจะให้ผมเอาอะไรสู้กับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้สำหรับเกม Ultimate Battle Simulator ทู นะครับกับ unique หนึ่งล้านตัว วันนี้ไปแล้วครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย